สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะผมก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปามี่นะจ๊ะแล้ววันนี้ผมเรากลับมาอยู่กันใน Doors But Bad กันอีกครั้งแล้วนะผมเย้ วู้ ว้าว ก็โอเคครับผมทุกคนอันที่ผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับ Doors But Bad ไปนะผมเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วปะประมาณนั้นแหละครับผมคือตอนนั้นน่ะตัวเกมอ่ะมันยังไม่ได้อัปเดตอะไรมากครับผมแต่วันนี้มันมีการอัปเดตแล้วครับผมเท่าที่ดูนะผมเท่าที่เข้ามาดูเนี่ยมันมีอะไรที่แบบแปลกตา เปลี่ยนไปมากนะผมนี่มันจะมีตรงห้องนี้ครับผมมันจะคงคล้ายๆกับพวกแบบเกม Doors เลยนะผมแต่ว่านี่มีประตูมีลิฟต์สองทางด้วยนะผม อันนี้เป็นหนึ่งคนนะผมเล่นแบบหนึ่งผู้เล่นนะผมอันนี้เป็นอะไรอะ skip ลิฟต์ซอง ข้ามตัวลิฟต์เลยใช่ไหมเสียงเพลงในลิฟต์เลยอย่างเงี้ยเหรอ ว่ามันก็แปลกขึ้นเยอะนะผม แล้วก็มีข้างในนี้ด้วย อันนี้เป็น speedrunning อันนี้ตอนนั้นเราเล่นไปแล้วใช่ไหม มันก็แปลกตาแปลกใจอยู่แต่ตรงเนี้ยเรายังไม่เคยเล่นเลยนะผม Seek เนี่ยเขาบอกให้จบเกมก่อนรอบแรกคือเราเคยจบไปแล้วใช่ไหมหรือเราต้องไปเล่นให้มันจบก่อนแล้วค่อยมาหรือยังไงลองเข้า อะไรอ่ะ คืออะไรวะ <laughs> เฮ้ยมันเปลี่ยนอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวลองวิ่งดูครับผม เอ้า เหมือนติดครับผมโอ้ โหวิ่งหนีไอ้ตัวนี้ จะเฮ้ยเอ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 ้ย แค่นี้เหรอ ให้วิ่งหนีตัวเมื่อกี้เหรอโอ้โหเอาใหม่ครับผมกำลังงง <laughs> เดี๋ยวลองเล่นใหม่ลองเล่นใหม่ เฮ้ยแบบนี้ก็ได้เหรอวะ มา ไอตัวนั้นขึ้นมาครับผมตัวแดงๆโอเคลูกตาปุ๊บ แล้วมันก็จะให้วิ่งปุ๊บโอ้โห มีแบบเฮ้ยเฮ้ยจะปั๊บโอ้โหมันก็ค่อนข้างแบบ ยากเอ้ย มันจะว่ายากไหมมันเอาอะไรมาขวางนักหนาวะเนี่ย <laughs> วิ่งใหม่วิ่งใหม่ สองรอบแล้วนะเราเนี่ย เกมดอจริงๆยังไม่ตายเยอะขนาดนี้เลย <laughs> คือเหมือนมันมีอะไรมาขวางอ่ะไปแล้วผมรอทำไมอ่ะรอทำไมล่ะฟึบฟับฟึบฟับเอ้ยเนี่ย นี่ดิแยะ โผล่มาใหม่นั่นละนั่นละโผล่มาแล้วก็ไปดีครับผมรออะไรอ่ะ เนี่ยวิ่งวิ่งวิ่งแล้วมันจะชอบติดนะ คือเอ้าโอ้โหโอ้โหโอ้โห มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วอุ้ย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 ฟึบฟึบฟึบโอ้โอ้โอ้ อ้าว อะไรวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว เล่น Doors But Bad เล่น Doors But Bad อยู่ดีๆอะไรเนี่ยมาโผล่ Backroom เฉยเลยเนี่ย อะไรวะทุกคน <laughs> เป็นงงเอาแล้วจะกลับไปยังไงอะ เอามีอย่างนี้ด้วยเหรอ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว มีตัวอะไรโผล่มาไปเนี่ยล่าสุดเราก็เพิ่งเล่น Backroom ไปนะครับผมเป็น Backroom ฉบับจริงเลยนะไม่ใช่ Roblox นะครับผม แล้วนี่อะไรผมต้องไปอยู่ใน Backroom Roblox แบบไม่ได้ตั้งใจเนี่ยนะ มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยอยู่ดีๆก็โดนตู้ดันตกนะครับผม กำลังสู้ไอ้นี้อยู่ดีๆเอ้าแล้วจะกลับไปยังไงวะเนี่ย เฮ้ย นี่คือความลับของเกมใช่ไหม หรือชาวบ้านเขาก็รู้กันอยู่แล้ว <laughs> เฮ้ยเจอความลับเฉยว่ะวิ่งหนีซิกอยู่ดีเจอความลับเฉยว่ะมาซิกมา โอเค มาปุ๊บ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 อะไรวะเนี่ยไปโผล่ Backroom ได้ยังไงวะเนี่ยงงเลยครับผม เอาละฮะวันนี้เอซิกเอ้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวตู้มันจะดับเดี๋ยวตู้มันจะดับ เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยเราไปยังไงวะเนี่ย โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้ยมันไล่หลังแล้ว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 โอ้โหโอ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้โหยกให้ความยากเลยครับผม Door Bad But เนี่ยด่านในซีกเนี่ย <laughs> คือเราเล่นจบไปแล้วไง โอ้โหแล้วนี่เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยโอ้โหติดอะไรเนี่ย เอาครับผมนี่เดินช่องเดินช่องมันต้องเดินช่องด้วยปะเฮ้ย มาก็ยังไม่ชิน ยังไม่ชินแล้วทีครับผม ฟึบฟึบกระโดดตรงกลางใช่ไหม เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ตรงนี้แหละมาเอ้ยเอ้ยปั๊บปั๊บโอ้โหไอ้นั่นไปแล้วไอ้นั่นไปแล้วไอ้นั่นผ่านไปแล้ว รอดไหมรอดรอดไหมรอดอุ้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> นี่มือดำๆเป็นแบบนี้เลยเหรอทุกวันเป็นแบบนี้แล้วเหรอ ฟึบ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 ยังไงเราเฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้มันมีทางให้เลือกครับผม ซ้ายหรือขวาเอาซ้ายหรือขวาเอาไปทางไหนอะ ไปทางไหนอะโอ้โหมีทางให้เลือกแบบนี้ด้วย เอาละครับผมโอ้ โหคุณจะบ้า มีแบบนี้ด้วยโอ้โหนี่ห้องสมุดครับผม ผ่านไปแล้วโอ้โหเอ้ยเอ้า มันก็มาหรอก เอาเฮ้ยอยู่ไหนอะ เฮ้ยอยู่ไหนอะโอ้โห อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย <laughs> เฮ้ยคืออะไรเดี๋ยว โอ้ยผ่านเฉยครับผม thank you <laughs> ชนะแล้วครับผม Seek and Chase โอเคแล้วยังไงกลับไป กดเนี่ยเหรอกลับไป อ้าว แค่เนี้ยเหรอ แค่นี้เหรอไอประตูนั้นอะโอ้โห เบาเกินแล้วถ้าเกิดอันนี้อะอันนี้คืออะไรวะ skip list โอ้ไม่มีอะไรแล้วครับผมอันนี้ก็จะเป็นประตูที่แบบว่าเป็นความลับนะครับผมส่วนนั้นอื่นเนี่ย น่าจะเป็นที่เราเคยวิ่งไปแล้วลองวิ่งอีกรอบไหมล่ะลองวิ่งอีกรอบได้ดิ เอาละครับผมอย่าเอาเอ้ยโอ้โหปิดเฉย ฟึบฟึบฟึบไปครับผมตามเพื่อนไป เฮ้ยแต่ตามเพื่อนไปไม่ดีนะเดี๋ยวเจอห้องไอ้ซีเรียบร้อย <laughs> โอ้โหดู นี่เป็นไงเข้าตู้ได้จ้าอันนี้เราเคยเล่นจบไปแล้วแหละ ให้เพื่อนมันไปก่อนไหม นั่นไงเห็นไหม ก็บอกอยู่ว่าต้องให้เพื่อนไปก่อน <laughs> เราวิ่งตามอย่างสบายเฉิบเลยครับผมเพื่อนไปแล้วเอ้า <laughs> คนนี้วิ่งกันอีก ไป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 เราจะตามเพื่อนไปมันหล่นไปแล้วใช่ไหมตัวนั้น โอ้โหสบายมากครับผม เราไม่ได้รีบครับผมเราเล่นแบบเรื่อยๆ เฮ้ยปล่อยเพื่อนไปก่อนเดี๋ยวไปเจอไอ้ตัวที่มันแบบว่าผ่านประตูอะ นั่นไง <laughs> ก็โอเคครับผมทุกคนนี่ก็เป็นอัปเดตที่มันเพิ่มขึ้นมาครับผมแค่รูปตรงเฉยๆเนาะจากที่เคยดูเอาเพื่อนก็ตายเหมือนกัน <laughs> แล้วก็วันนี้ครับผมเราได้ค้นพบความลับของเกมครับผมในห้องซีกนี้นะผมก็ โอ้โหเจอห้อง backroom เฉยนะผมใครอยากลงไปห้อง backroom นะผมก็ลองมาวิ่งกับเจ้าซีกได้นะผมก็เราก็จะพบเจอนะแต่ต้องให้ตู้มันดันหล่นไปก่อนนะผมโอเคครับผมทุกคนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผม ไปแล้วครับผม